เอาไปแบบว่าอะไรไป อยู่ซื่อๆโหนกเอามือลง
หนูก็มือลง
อะไรนะ แล้วแต่เอาเป็นคนใจ
ร้องเพลงออฟก็ไม่ถูกอะไรไม่รู้
เราให้เขามาถือเขายังสิไปเป็นเมียเขา
อุ้ยได้กัน เพิ่งได้กัน เราเพิ่งได้เราเพิ่งได้กันเหรอ
เป็นเมียออกสาลา อย่ามาหัวสาเลย
สีเราจะหลุดนะ
ไม่หลุดหรอก
อุ้ย สีจะออก
เดี๋ยวขอเรียนเชิญ อ่านางเอกของเราลงเวทีได้ครับผม เดินกับ นักดนตรีเดี๋ยวปรบมือให้กับนางเอก เอ็ม วี ของเราด้วยครับ
หักเด้อจะหยอกเลยเด้อ